อีก 3 ปี เวียดนามจะ GDP แซงไทยจริงหรือไม่ ไม่ทันตั้งตัวแน่ ถ้าไทยยังโตช้าแบบนี้ เปรียบเทียบตัวเลขปัจจุบัน ตอนนี้ไทยมี GDP 18.6 ล้านล้าน เวียดนามตามมาติดๆเลย อยู่ที่ 16 ล้านล้าน ถ้าโตต่อเนื่องแบบนี้ ปี 2028 เวียดนามจะแซงไทยไปแล้วทำไมเวียดนามถึงโตเร็วกว่า เพราะเวียดนามดึงนักลงทุนต่างชาติเก่งๆ มากมาย มีโรงงานขนาดใหญ่ๆ ตั้งฐานการผลิตเต็มประเทศ รัฐบาลก็เน้นข้อตกลงการค้าระหว่างประเทศ จุดแข็งด้านแรงงาน เวียดนามมีแรงงานเยอะอายุเฉลี่ยต่ำเด็กจบใหม่ด้านไอทีเพียบค่าแรงก็ถูกกว่าประเทศไทยเกือบครึ่งตัวเลข Real GDP ปีที่แล้วเวียดนามโตถึง 7% หักเงินเฟ้อก็ยังเหลือ 3.4% ของไทยโตแค่ 2.5% หักแล้วเหลือแค่ 2.1% เท่านั้น โตต่างกันเกือบเท่าตัว ไทยยังพอมีเวลา แต่ถ้ายังโตปีละแค่ 2%แบบนี้ ในขณะที่เวียดนามวิ่งแบบติดจรวด 7%มาเลย วันหนึ่งเขาไม่แค่แซง แต่จะทิ้งห่างเรายาวๆไปเลย